GS1 Thailand Podcast ส่งเสริมข้อมูลธุรกิจ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส The more you learn, the more you earn.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ GS1 Thailand Podcast พบกันกับเราที่นี่เวลาเดิมครับ ทุกวันจันทร์เช้าเวลา 10 โมงเป็นต้นไป เช่นเคยครับกับผมโต้อมรพันธ์อิโต้เป็นผู้ดำเนินรายการในครั้งนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับหลังจากที่เราทราบกันมาแล้วว่าสถาบันรหัสสากลคืออะไร ความเป็นมาของบาร์โค้ดเป็นยังไง วันนี้ครับต้องบอกเลยว่าเป็น EP ที่สำคัญมากครับ ผมว่าทุกท่านน่าจะเคยเห็นบาร์โค้ดกันมาบ้างแล้ว แต่อาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วบาร์โค้ดมันมีอยู่กี่แบบ แล้วการใช้งานแต่ละตัวเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่า ซึ่งวันนี้ครับคุณผู้ฟังเรามีบุคคลพิเศษอีกท่านหนึ่งครับ ที่จะมาให้คำตอบกับเราในครั้งนี้ ขออนุญาตเชิญคุณจิราพรเฉลิมจิรรัตน์ผู้ช่วยผู้จัดการแผนกประจำสถาบันรหัสสากลหรือคุณนุ้ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
ครับ ยังไงวันนี้ก็ผมขออนุญาตเรียกว่าพี่นุ้ยละกันนะครับ
ได้ค่ะ ได้เลย
โอเคครับ ขออนุญาตเข้าประเด็นเลยแล้วกันครับพี่นุ้ย คืออย่างนี้ครับ หลังจากที่ EP ก่อนๆน่ะเราเกริ่นมาพอสมควร แต่หลายๆท่านก็อยากจะทราบว่าแล้วบาร์โค้ดที่เห็นกันทุกวันนี้มีกี่แบบ
ค่ะ
มีกี่ประเภท
อืมค่ะ
ที่เรามักจะเห็นกันบนตัวสินค้าบนกล่องหรือพวกบิลใบเสร็จต่างๆก็ตาม มันเป็นบาร์โค้ดตัวเดียวกันหรือเปล่าครับพี่นุ้ย
อ๋อ คือในส่วนของประเภทบาร์โค้ดเนี่ยนะคะ ทาง GS1 เองเนี่ย เราจะนิยามประเภทบาร์โค้ดแบ่งออกเป็นในเรื่องของลักษณะของสัญลักษณ์เนาะ เราจะเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์บาร์โค้ดประเภท1มิติ กับสัญลักษณ์บาร์โค้ดแบบ2มิติ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าแบ่งกว้างๆโดยคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็น2แบบ คือ1มิติเราก็จะเรียกภาษาอังกฤษก็คือ one dimensional barcode
ครับ
เนาะ เราก็จะย่อว่า 1D ก็คือ1 แล้วก็ D ใหญ่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบาร์โค้ด2มิติก็จะเป็น two dimensional barcode หรือว่า2 แล้วก็เลข D ตัว D
อื
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เราก็จะเห็นได้ในส่วนของเว็บไซต์ที่เราจะ
มครับ
search หาตัวสแกนเนอร์บาร์โค้ดเนี่ยมันก็จะเริ่มมี 1D scanner 2D scanner
อื
ค่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นการแบ่งประเภทบาร์โค้ดโดยย่อ
ม อ๋อก็คือบาร์โค้ดโดยปกติทั่วไปก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือ
ค่ะแบบกว้างๆเลย
1D กับ 2D ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเหมือนกับแบ่งตามรูปแบบการเก็บข้อมูล แบ่งตามลักษณะตัวสัญลักษณ์เอง อันนี้เราก็จะแบ่งได้ประมาณ 2แบบใหญ่ๆ
อื ม โอเคครับแล้วมันมีความแตกต่างกันไหมครับสองตัวนี้
ก็ในส่วนของ 1D กับ 2D เนี่ย มันก็จะมีความแตกต่างกันหลายด้านเลย แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ผู้ฟังแล้วก็โต้ฟังในส่วนที่เป็นน่าจะตรงกับเรื่องการใช้งานในชีวิตประจำวันดีกว่า ก็คือเหมือนกับว่า
อืมโอเค
ทางเทคนิคเราจะข้ามไปเนาะเพราะว่าพี่ก็จะไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ครับครับ <laughs> โอเคครับ
ก็จะเป็นในส่วนของ ลักษณะทั่วไปว่ามันมีด้านที่เราพอจะเข้าใจเนี่ย ที่ว่ามันแตกต่างกันในด้านไหนบ้างที่โยงไปถึงว่าเราจะเลือกใช้มันได้ถูก ด้านแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องลักษณะภายนอก
ครับ
เอาแบบสังเกตง่ายๆเลยเนาะ อย่างที่โต้เห็นตัวแท่งบาร์ที่เป็น 1D นะคะเราจะเรียกตัว
ครับ
บาร์โค้ด1มิติเนี่ยก็คือเป็นตัว 1D เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนแท่งบาร์ที่เป็นแท่งแท่งแท่งต่อกัน หรือถ้าเอาง่ายๆเลยก็น่าจะคล้ายกับตัวทางม้าลาย
อือฮึ ครับ
ทางม้าลายนึกออกเนาะแต่ว่าทางม้าลายมันขาวบนพื้นทึบเนาะแต่ว่าบาร์โค้ดมันจะกลับกัน
ครับ ครับ
ก็คือจะเป็นเส้นเส้นทึบบนพื้นขาว
อื
นะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ
ม
1D คือเป็นเส้นๆนะคะ one dimensional ส่วน
ครับ
two dimensional เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของถ้าทุกคนที่เคยเห็น QR code ก็จะนึกตัวนั้นดีกว่า เพราะว่าจะคุ้นตามากกว่า เราก็จะเรียกลักษณะของบาร์โค้ดที่ลักษณะคล้าย
อือฮึครับ
QR code ว่า two dimensional หรือบาร์โค้ด2มิติ อันนี้คือลักษณะภายนอกก็จะเห็นต่างกัน
อื ม
อย่างตัว QR code หรือ two dimensional ทั่วไปเนี่ย ก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้
ครับ
ก็คือมันก็จะมีได้ 2 ลักษณะ แล้วก็ความขนาดของมันเนี่ยก็จะเล็กใหญ่ต่างกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วน
อื
อันนี้
ม
คือด้านแรกคือด้านของรูปลักษณ์ภายนอก
ครับผม
ที่เห็นต่างกันชัดเจนเนาะ เป็นแท่งกับเป็นจุดมาเรียงต่อกัน แล้วก็มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
อืมครับ
ส่วนในอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของด้านการบันทึกข้อมูลลงไป ก็คืออย่างที่เราเห็นกันว่าบาร์โค้ดของ
ครับ
GS1 ก็จะมีหลายประเภทอีกนะคะตัว EN 13 ITF 14 ถ้าท่านสมาชิกเคยเข้ามาอบรมกับเราก็จะมีชื่อเรียกสัญลักษณ์หลายแบบ มันก็จะมีการเก็บข้อมูลได้แตกต่างกัน
อือฮึ
ทีนี้พอมาเปรียบเทียบกับบาร์โค้ด1มิติกับบาร์โค้ด2มิติเนี่ย
อืม
ในเรื่องของการเก็บข้อมูลมันก็จะแตกต่างกันอีก ในตัวของบาร์โค้ด1มิติเนี่ยเขาจะเก็บข้อมูล อันนี้จะเชิงเทคนิคเบาๆเนาะ
ครับได้
ก็จะเป็นในส่วนของ แกน x
อา
เขาก็แกนเดียวเก็บข้อมูลในแนวแกน
ครับ
x เนาะ มันก็จะเป็นเส้นเส้นเส้นไป ก็คือเก็บจากซ้ายไปขวาเนี่ยแหละ มันก็จะเก็บข้อมูลไปในแนวแกน x เราก็เรียกว่า 1 มิติ แต่ในส่วนของบาร์โค้ด2มิติเนี่ย
อือฮึ
เขาจะมีการเก็บข้อมูลใน 2 แกน นึกถึงกราฟทางคณิตศาสตร์ที่เราเคยทำแกน x กับแกน
อืมครับ
y เนาะอันนี้ทุกคนน่าจะพอได้
ครับ ครับ <chuckles>
นะคะแกน x แกน y มันก็จะมี 2 แกน เพราะฉะนั้นมันจะเก็บข้อมูลทั้งแนวแกนนอน แล้วก็แนวแกนตั้ง ทำให้ข้อมูลก็จะเรียงจากซ้ายไปขวาและจากล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างแล้วแต่ทำให้มันมีลักษณะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อืม
อันนี้ค่ะ มันก็เลยในนี้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่มาของชื่อด้วยว่าเป็น 1 มิติ 2 มิติ เพราะว่าเป็นในเรื่องของลักษณะของการเก็บข้อมูลในแนวแกนเดียว
อื ม ครับ
หรือว่าในแนว 2 แกนเนาะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งมันก็คือจะเป็นในเรื่องของความจุ
อืมครับ
ความแตกต่างกัน อันนี้ก็สำคัญ เพราะว่าถ้าเราจะเลือกใช้บาร์โค้ดเนี่ย เราก็ต้องดูว่าข้อมูลที่เราจะบันทึกเข้าไปในสัญลักษณ์บาร์โค้ดแต่ละชนิดเนี่ย
ครับ
เราต้องการบันทึกข้อมูลความยาวแค่ไหน
อืม
ถ้าอย่างเป็นเลข GTIN เรามีกี่หลักนะคะ GTIN ค้าปลีกทั่วไป
ครับปลีกทั่วไปน่าจะ13หลักที่คุ้นกัน
13 หลักที่เราคุ้นกันเนาะแต่นอกนั้นก็อาจจะมี
ครับ
8 หลัก 12 หลัก แล้วแต่ว่าลูกค้าเลือกแบบ UPC หรือ EN8 ใช่ไหม
อืมครับ
ถ้าเกิดว่า 13 หลักทั่วไปเนี่ย เราก็จะต้องการใส่ตัวเลขเท่านั้นแค่ 13 หลัก เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเลือกสัญลักษณ์บาร์โค้ดที่มันสามารถรองรับการใส่ข้อมูล
อืม
13 หลักได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วบาร์โค้ดส่วนใหญ่
อืม
13 หลักนี้ใส่ได้สบายอยู่แล้วไม่มีปัญหา
ครับ
แต่ถ้ามาเปรียบเทียบกันในส่วนของบาร์โค้ด1มิติกับ2มิติในแง่ของความสามารถในการจุข้อมูลเนี่ยต้องบอกว่าบาร์โค้ด2มิติเนี่ยเขาจุข้อมูลได้มากกว่า ในขณะที่ความขนาดสัญลักษณ์เนี่ย
อืม
ย่อได้เล็กกว่า มันก็เลยเป็นข้อดีของตัวบาร์โค้ด2มิติที่รองรับเรื่องการใส่ข้อมูลได้จำนวนมากขึ้น
อืม อืมครับ
ค่ะ อย่างในส่วนของบาร์โค้ด1มิติที่เราคุ้นกันก็คือ EN13 ที่เป็นบาร์โค้ดคลาสสิกทั่วไปก็จะใส่ได้แค่ตัวเลขเท่านั้น 13 หลัก ห้ามใส่ตัวอักษร
อืม ครับ
ห้ามใส่เกิน 14 หลักเนาะ ห้ามใส่เกิน
อ๋อ
13 หลัก มันก็จะใส่ได้แค่นั้น เนาะเพราะว่ามันก็จะเป็นตัวที่ถูก
ครับ
fix ไว้ว่าสัญลักษณ์ EN13 ใส่ได้แค่ 13 หลัก
อืมก็คือที่เห็นในตลาดนี้ก็คือที่เราเห็นติดตามตัวสินค้าเนี่ยก็คือ1มิติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่เป็นแท่งบาร์
แล้วถ้าสมมุติเราอยากจะใช้2มิติมาบนตัวสินค้าอย่างเงี้ยได้หรือเปล่า
ได้เป็นไปได้เลยนะคะ ก็ยังมีหลาย
อืม
ๆ เจ้าที่อันนี้ก็จะเล่าถึงต่อไปเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ามีความต้องการใส่ข้อมูลที่มากกว่าตัวรหัสสินค้า อย่างเช่นอยากจะใส่วันหมดอายุ
ครับ
อยากจะใส่ล็อต
ครับ
อยากจะใส่ serial number เลย ถึงขั้นที่ว่าสินค้าชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3 อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพื่อให้บ่งชี้ได้เป็นรายชิ้นเลยเนี่ย เราก็จะมีบาร์โค้ดตัวอื่น ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบ 2 มิติเนี่ยแหละ ที่จะเข้ามาช่วยเติมเต็มความต้องการตรงนี้ได้
อ๋อ ก็คือถ้าอยากให้มีข้อมูลที่มากขึ้นก็จะต้องเปลี่ยนเป็นรูปแบบ2มิติแทน่
ใช
โอเค
ค่ะ แต่แบบ1มิติเราก็จะมีตัวบางตัวเหมือนกันที่ใส่ข้อมูลได้มากขึ้นแต่ขนาดมันก็อาจจะยิ่งเยอะขึ้น
อืม อ๋อโอเคครับ
อย่างเช่น GS1 128 เนาะ
อืมครับ
ในคอร์สของ GS1 128 เราก็จะมีสอนว่ามันก็จะใส่ข้อมูลได้เยอะเลย แต่ว่ายิ่งใส่เยอะแถวมันก็จะยิ่งยาวออกยาวออกยาวออก
ครับ อื
ก็ต้องเช็คว่าเราพื้นที่ฉลากเราเนี่ยเพียงพอไหม
ม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยนิยม
ครับ
ค่ะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็น
อืมครับ
2 มิติแทน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกความแตกต่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ
ครับ
ขนาดในการย่อของสัญลักษณ์ เพราะว่าถ้าเป็น
ครับ
1 มิติเนี่ยเราก็จะมีเปอร์เซ็นต์การเขาเรียกว่าที่ขนาด 100% ที่ GS1 กำหนดเนี่ยเป็นเท่าไหร่ คุณสามารถย่อได้ น้อยกว่าเท่าไหร่ ขยายได้เท่าไหร่เนาะแต่ในส่วนของบาร์โค้ด2มิติเนี่ยมันจะรองรับการย่อที่เล็กลงมากกว่านั้นอีก
ครับ อื
อย่างเช่นถ้าในทางการแพทย์
ม
เครื่องมือผ่าตัดอย่างเงี้ยค่ะเขาพิมพ์บาร์โค้ด2มิติที่ชื่อ
ครับ
GS1 Data Matrix มันย่อได้เท่าเม็ดถั่วเขียว
โอ้โฮเล็กมาก
เม็ดเล็กมากก็คือประมาณ
ครับ
0.3 เซนติเมตร 0.3 เซนติเมตรคูณ
อืม
0.3 เซนติเมตรก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเท่าเม็ดถั่วเขียวเลย
อ๋อ
ก็ยังสามารถอ่านค่าออกมาได้ โดยที่ข้อมูลนั้นมีทั้ง GTIN ก็คือเลขสินค้าเรา
ครับ
Lot number serial number วันหมดอายุเลย
อื
ทุกอย่างเลยก็คือยังสามารถอ่านค่าออกมาได้เป็นต้นนะคะ
ม ครับ ครับ
ค่ะ นอกจากนี้ก็จริงๆความแตกต่างมันก็ยังมีอีกหลายด้านเนาะ
ครับ
อีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นในเรื่องของ โปรแกรมที่ใช้ในการสร้าง เพราะว่าลูกค้าก็ถามมาเยอะเหมือนกัน
ครับ
กับ GS1 ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งจะสร้างบาร์โค้ด2มิติจะต้องใช้โปรแกรมอะไร อันนี้ก็จะเป็นปัญหาของฝั่งลูกค้า นะคะ ซึ่งฝั่งเราเองเนี่ยเราเป็นนายทะเบียนถูกไหมคะคุณโต
อ๋อ
เราอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องโปรแกรมการสร้าง
ใช่ครับ
เราก็จะมีกลุ่ม partner เนาะ
ครับ
ที่เขามีบริการตรงนี้ให้นะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทางองค์กร GS1 เขาก็จะแนะนำโปรแกรมการสร้างสัญลักษณ์อยู่ประมาณ2 โปรแกรมด้วยกันก็คือชื่อ
อื ม
Bartender
ครับ
กับตัวที่ชื่อ Nice Level เพราะว่า2โปรแกรมนี้จะมั่นใจได้ว่าถ้าเกิดจะสร้างบาร์โค้ดที่เป็นตระกูลของ GS1 เนี่ยเขาจะสร้างได้ถูกต้องตามมาตรฐานใช่
ครับ มาตรฐานอ๋อ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไปใช้โปรแกรมออนไลน์ หรือว่าไปใช้โปรแกรมที่ผิดลิขสิทธิ์ หรือว่าไปเป็นโปรแกรมที่ทางบริษัทอาจจะมีฝ่าย
ครับ
IT ที่สร้างขึ้นมาเองเนี่ยอาจจะพลาดฟังก์ชันบางอย่างที่บาร์โค้ด GS1 ต้องมี
อื
พอเวลาสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยเอาไปสแกนสแกนไม่ได้
ม
หรือว่าคู่ค้าปลายทางสแกนแล้วเข้าระบบเขาไม่ได้
อืม
เพราะว่าสแกนเนอร์มันไม่รองรับการอ่าน บางอย่างที่มันไม่ถูกต้อง
อื
อะไรเงี้ยค่ะ หรือมันอาจจะอ่านเป็นบาร์โค้ดตัวอื่นที่ไม่ใช่บาร์โค้ด
มครับ
GS1 เป็นบาร์โค้ดภายในอะไรอย่างงี้ไปแทน อันนี้ก็มีคำถามเหมือนกันในเรื่องความแตกต่างของ 1D 2D
ครับ
เพราะว่าในตัว 1D อย่างที่บอกคือมันเป็นเก็บข้อมูลแกนเดียวใช่ไหมคะ
อาใช่ครับ
เวลาตัวที่สแกนเนอร์เนาะเราเรียกเครื่องสแกนเนอร์บาร์โค้ดก็คือตัวที่อ่านเครื่องอ่านบาร์โค้ดออกมาเนี่ยมันก็จะ ถอดข้อมูลที่อยู่เป็นแท่งบาร์เนี่ยให้ออกมากลับมาเป็นตัวอักษรหรือตัวเลขที่เราต้องการอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ในส่วนของบาร์โค้ด1มิติเนี่ยเราก็จะใช้บาร์โค้ดสแกนเนอร์ที่เป็น 1D บาร์โค้ดสแกนเนอร์
อื
ซึ่งลักษณะที่เราเห็นทั่วไปในร้านจะเป็นยังไงนะคะ
ม
เป็นเส้น
อาใช่ครับเส้นสีแดงๆใช่ๆ
ใช่ไหมคะแสงสีแดงก็คือเป็นเลเซอร์สีแดงพาดผ่านตัวสัญลักษณ์ อันนั้นก็คือมันก็คือจะเป็นแนวแกนเดียว แสงสีแดงแกนเดียวที่จะถอดรหัสข้อมูลของ 1 มิติออกมา ทีนี้พอถ้าเกิดเราต้องการใช้บาร์โค้ด2มิติเนี่ย
อืม ครับ
ไอ้เครื่องสแกนเนี่ยเราก็ต้องมีการซื้อใหม่ด้วย
อ๋อซื้อใหม่ด้วย
ถูกต้องค่ะ มันจะเป็นในเรื่องของต้นทุนในเรื่องส่วนตรงนั้นอยู่ก็คือ คุณจะต้องลงทุนในเรื่องเครื่องสแกนใหม่ จะต้องเป็นสแกนเนอร์ที่เราเรียกว่าเป็น อาจจะบางที่เขาอาจจะเป็น 2D barcode scanner อย่างนี้เลยก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็น Camera base พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับระบบ
อื ม ครับ
แอปพลิเคชันบนมือถือเราเนี่ยค่ะ เวลาเราเปิด Line ที่เราจะอ่าน QR code เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะคล้าย
ครับ
Capture Mode
อื
เนาะจะเป็นเหมือนกับเป็นกล้อง
ม ครับ
อันนี้คือลักษณะของเครื่องสแกนเนอร์ที่มันอ่านตัว 2D ได้ ซึ่งทางนี้ไอ้เครื่องสแกนเนอร์ที่อ่าน
อืม
2D ได้เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะอ่าน 1D ได้ทุกรุ่นอยู่แล้ว
อ๋อก็คือซื้อถ้าสมมุติซื้อเป็นรุ่นใหม่มามันก็สามารถอ่านได้ทั้ง
ใช่ อ่านได้ทั้ง 1D 2D อยู่แล้ว
1D 2D
แต่ถ้า 1D อย่างเดียวที่เป็นเส้นสีแดงเนี่ย มันจะอ่าน 2D ไม่ได้แน่นอน
อ๋อ โอเคครับ
<laughs> ใช่ ซึ่งตอนนี้ราคาเนี่ยมันค่อนข้างสูสีละ เมื่อก่อน 1D จะถูกกว่าเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ 2D ก็เริ่มราคาตกลงเยอะ
ครับ
ก็ซื้อกับผู้ให้บริการที่มีมาตรฐาน นะคะ ถ้าเกิดใช้ในเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ไปซื้อแบบออนไลน์ที่เป็นแบบ
อืมครับ
Import มาจากต่างประเทศบางประเทศเนาะที่เขาราคาต่ำมากๆอะไรเนี่ยค่ะ
อื
ก็แนะนำว่า
ม
partner ทาง GS1 ก็มีบริการหลายเจ้า
ครับ
ก็เลือกได้ อันนี้คือความแตกต่างคร่าวๆที่น่าจะเห็นภาพนะคะ
ครับครับ ครับ ก็เห็นกันไปแล้วนะครับว่าตัว 1D กับ 2D เนี่ยมันมีความแตกต่างกันในด้านไหนบ้างนะครับแต่ทีนี้นอกจาก 1D 2D แล้วจริงๆผมยังเห็นมีตัวบาร์โค้ดที่รูปร่างประหลาดที่อยู่บน ตั๋วเครื่องบินอย่างนี้
อ๋อค่ะ
รู้สึกว่ามันเหมือนจะมีการผสมของตัว 1D กับ 2D ด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจ
โอ้ใช่ค่ะ จริงๆแล้วถ้าฟังจาก EP ที่แล้วเนี่ยก็มีคนคิดค้นระบบบาร์โค้ดมานานแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ซึ่งระบบบาร์โค้ดเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องเรียกว่าเป็นนวัตกรรมในยุคนั้นเลย เพราะว่ามันสามารถแปลง text หรือแปลงตัวอักษรเนี่ยให้กลายเป็นสัญลักษณ์ แล้วเราก็จะสามารถเอาเครื่องมือมาอ่านสัญลักษณ์ได้อัตโนมัติ
ครับ
ซึ่งมันลดในเรื่องของความผิดพลาดจากการอ่านโดยมนุษย์ก็คือ human error เนี่ยลดลงได้เยอะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเทคโนโลยีที่ราคาค่อนข้างถูกในขณะที่มันมีประสิทธิภาพสูง
อืม
ก็เลยใช้ใน Modern Trade Retail เนี่ยเขาใช้กันเยอะอยู่ละ มันก็มีคนที่คิดค้น บาร์โค้ดอีกหลายแบบเป็นหลายร้อยแบบเลย
อื
GS1 Barcode เนี่ยเป็นแค่
ม
subset ของระบบบาร์โค้ดที่มีในโลกเท่านั้นเองที่
ครับ
GS1 เราเนี่ยเอามาพัฒนาต่อเพื่อให้มันมี standard เข้าไป
อื
เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณโต้ได้พูดถึงบาร์โค้ดอื่นๆ
ม
อย่างเช่นบน
ครับ
boarding pass
อ่าใช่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 
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นบาร์โค้ดตระกูลอื่นๆ คือถ้าพูดถึงก็คือมีหลายสปีชีส์แหละ
อ๋อ
ก็มีสปีชีส์อื่นๆอีก มีวิธีการคิดวิธีการใส่ข้อมูล วิธีการเก็บข้อมูล หรือวิธีการอ่านค่าข้อมูลคนละแบบกันไป
อื
ก็จะมีหลายแบบ
ม
ซึ่งในเชิงของ GS1 เราอาจจะเรียกเป็น เราอาจจะมองเป็น internal barcode ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นบาร์โค้ดสากล
ครับ
เป็นบาร์โค้ดภายในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ฟังครับ EP นี้ยังไม่จบซะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะยังมีการพูดเจาะลึกเกี่ยวกับบาร์โค้ดในส่วนอื่นอีก ยังไงรบกวนฝากติดตามเราต่อใน EP หน้า สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ
GS1 Thailand Podcast ส่งเสริมข้อมูลธุรกิจ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส The more you learn, the more you earn.